สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ แม่น้ำหนึ่งเผยเลข2ตัวนี้ต้องระวังมาทุกงวด แม่น้ำหนึ่งเผยเลข2ตัวมาทุกรอบ หลายคนคงรู้จักกันดีอยู่แล้วสำหรับแม่น้ำหนึ่ง นักบอกเลขชื่อดัง จนเจ้ามือไม่กล้ารับ หลังจากมีเสียงบ่นแถมต่อว่าที่ให้เลขแม่น จนทำเอาเกิดอาการเซ็ง บอกให้เน็ตไอดอลคนดังแห่งวงการบอกเลขไปจุดธูปบอกเลขกับเจ้ามือสองคน เพราะทำเอาคอหวยเดือดร้อน หาซื้อเลขไม่ได้ แม้ว่าเลขนั้นไม่ได้เอาของแม่น้ำหนึ่งมาซื้อ เพราะเจ้ามือปิดจนเจ้าตัวเลิกจุดธูปบอกเลขไปหนึ่งงวด แต่สำหรับงวดนี้ทำเอาแฟนคลับถึงกับงง เพราะเจ้าตัวบอกเลขแบบตรงๆ มาไวเกินคาด โดยเจ้าตัวได้เผยเลขแนวทางรัฐบาลไทยผ่านเฟซบุ๊กแม่น้ำหนึ่ง ก่อนหน้าจะให้เลขเป็นแนวทาง แม่น้ำหนึ่งได้วิเคราะห์ตัวเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลที่เคยออกไปก่อนหน้านี้ ตั้งแต่งวดวันที่ 17 มกราคม 64 จนถึงงวดล่าสุด 1 สิงหาคม 64 ซึ่งแม่น้ำหนึ่งเผยว่าหวยออกมาแล้ว 14 งวด ไม่มีงวดไหนเลยที่จะไม่มีเลข 7 หรือเลข 9 หรือบางงวดก็จะมาคู่กันทั้งเลข 7 และเลข 9 เป็นจุดที่สังเกตได้ง่าย เพราะฉะนั้นงวด 16 สิงหาคม 64 ต้องเฝ้าระวังไว้เลย ไม่ 7 หรือ 9 ต้องมาให้เห็น ตนคิดเช่นนั้น จากนั้นแม่น้ำหนึ่งก็ได้เขียนแนวทางเลขรัฐบาลไทยใส่กระดาษว่า รัฐบาลไทย 16 สิงหาคม 64 พร้อมกับเขียนตัวเลข 59 ขีดเส้นใต้สีแดง พร้อมกับโพสต์ตบท้าย จุดธูปเลยดีไหมคะ จะได้หาซื้อลอตเตอรี่ทัน ขอผลโหวตแน่จ้า ใครอยากให้จุดเลย กด 8 มาให้แน่จ้า โปรดใช้วิจารณญาณ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท .com ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ กรุณากดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระแสข่าวดังด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ